สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 8 9 ชุด 2 ตัว 18 28 38 68 19 29 59 69 ชุด 3 ตัว 319 568 ล่างให้เด่น 2 กับ 5 ชุด 2 ตัวล่าง 12 15 25 52 26 29 56 59 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่นล่าง 8 เข้าหลัก 10 ล่าง เจ้ฟองเบียร์งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 5 ชุด 2 ตัว 50 51 56 ชุด 3 ตัว 956 แม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขวิ่ง 6 5 ชุด 2 ตัว 65 63 53 ชุดกัน 95 93 96 ชุด 3 ตัว 653 953 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ